สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกท่านเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับช่องนะครับสมพร Channel นะครับก็มีข่าวสารเกี่ยวกับตัวเลขมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับแอดก็ได้นำข่าวสารเกี่ยวกับนะครับอ่านะครับสำนักนะครับคุณ ครูบาบุญชุ่มนะครับงวดที่แล้วนะครับใครที่ซื้อนะครับจากสำนักนี้ก็เข้าเป็นเต็มๆเลยนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับโปรดมีสตินะครับ แจ้งตัว เต็มงวดหน้าครับห้าเจ็ดแปดคูณหก เลขสองตัวมีเจ็ดแปดแปดเจ็ดบนล่าง งดรับเลขชุดนี้ครับนี่เป็นนะครับ ข้อความนะครับจากสำนักนะครับ ครูบาชุ่มนะครับเลขที่ให้มานะครับ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามไว้เลยนะครับคำว่าติดตามนะครับใช้นิ้วจิ้มนะครับที่ขวามือนะครับ แล้วก็กดไลค์นะครับแล้วอนุญาตให้แชร์กลุ่ม ลงกลุ่มเลขกลุ่มหวยได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับที่สำคัญเลยนะครับอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากแอดนะครับแอดก็จะได้นำข่าวสารข้อมูลดีๆมาฝากทุกท่านนะครับนี่เป็นแค่แนวทางนะครับแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุน การทำผิดกฎหมายนะครับการพนันนะครับ นะครับ สำหรับนะครับ ที่แอดบอกเบื้องต้นนะครับก็จะให้มานะครับก็ย้ำอีกครั้งนะครับนี่เป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับก็จะมีเจ็ดแปด แปดเจ็ด ห้าเจ็ดแปด ห้าแปดเจ็ด สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านนะครับร่ำรวยร่ำรวยนะครับมีเงินใช้ไม่ขาดมือสวัสดีครับ